มันต้องเจอเรื่องอะไรที่เขาไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็เข้มแข็งมาก เข้มแข็งมากคือจอยร้องไห้กับยุ้ยแค่ครั้งเดียว
ใช่ <chuckles>
วันเดียว คือวันที่ผมร่วงวันเดียวที่จอยร้องไห้
เพราะว่ายังไม่ได้มีวิกเลย
ใช่ แต่ว่าแบบเออเราไม่เป็นไรเราก็ดูแลกันไปค่ะ ก็วันนี้ก็คือ
ค่ะ
เข้มแข็งขนาดไหนดูได้จากการให้สัมภาษณ์สื่อครั้งนี้นะคะสำหรับจอยธัญพรสนธิขันธ์ค่ะหรือว่าจอย ที-สเกิ๊ตนะคะซึ่งก็กำลังเผชิญนะคะกับโรคมะเร็งปากมดลูกระยะที่ สี่ ค่ะแต่ยังยิ้มได้และแข็งแรงให้เพื่อนๆเห็นเสมอแม้ว่าช่วงเช้านะคะพี่จอยเขาเดินทางไปฉายแสงครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะเดินทางมาร่วมคอนเสิร์ตเพื่อนกันสำคัญเสมอ Charity Concert ค่ะที่เพื่อนศิลปินนำโดยเท่อุเทนยุ้ยปัทมวรรณนะคะชวนศิลปินดังยุค เก้าสิบ อีกหลายคนมาร่วมหารายได้เพื่อเป็นค่ารักษาให้กับจอยค่ะ แต่ในช่วงของการรักษานะคะอดีตนักร้องดังเขาก็เล่าว่ามีพี่เอสุปชัยเนี่ยแหละค่ะคอยช่วยเหลือยอมรับว่าการรักษาโรคมะเร็งทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงและผมร่วงแต่ทุกอย่างที่กำลังเผชิญเธอมองนะคะว่ากำลังใจจากคนรอบข้างสำคัญแค่ไหนก็ไม่เท่ากำลังใจจากตัวเองด้วยตอนนี้ค่ะพี่จอยรักษาด้วยการนะคะคีโมครบโดสแล้วแล้วก็เหลือการฉายแสงอีกสี่ครั้งก่อนจะเข้ารักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ
น่าจะเอาก้อนออกหรือเอามดลูกออก อันนี้ต้อง ต้องขอปรึกษากับทางคุณหมออีกทีค่ะ เป้าหมายก็ปักหมุดไว้แล้วว่าเราจะสู้กับมัน แล้วก็เราจะต้องอยู่ไปอีกนาน การเป็นมะเร็งในครั้งนี้มัน มัน มันเปลี่ยนชีวิตจอย มันเปลี่ยนทัศนคติ มันเปลี่ยนทุกๆอย่าง แต่จอยเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะงานในวงการที่จอย ที-สเกิ๊ตขอเบรกไว้ก่อนละค่ะเพื่อรักษาตัวให้ดีขึ้นแต่ก็ยังมีงานสอนพิเศษวิชา acting ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะที่ยังทำได้ค่ะโดยจากนี้นะคะเธอก็สัญญากับแฟนๆว่าจะกลับมาแข็งแรงไวๆเพราะยังมีฝันอยากจัดคอนเสิร์ตที-สเกิ๊ตด้วยค่ะ